การ sell ของผมเนี่ยเราต้องเราต้องคาดหวังเราต้องรู้ว่า เรากำลังสวนเทรนใหญ่อยู่เทรนใหญ่มันเป็นขาขึ้นนะครับแต่การ sell ของเราเนี่ยเราต้องระวังด้วย แต่การแล้วการ sell ของคุณเนี่ยคุณก็ต้องรู้ว่า คุณมีอาวุธลับอะไรเอาไว้สู้เวลาโดนลากอาวุธลับในการสวนเทรนของผมรู้ไหมคืออะไร นะครับหนึ่งเลยนะนะครับผมมีไม้ buy ข้างล่างเสมอ สองเลยนะผม เอ็ม เอ็ม สามเลยนะผม hedging สี่เลยนะผมแก้เป็น อันนี้คืออาวุธลับสำหรับการสวนเทรนเสมอ ถามว่าทำไมอาจารย์ชอบสวนเทรนถ้าตอบแบบแม่บ้านเลยมันเรื่องของกูถูกต้องไหมนะครับกูจะสวนไม่สวนก็เรื่องของเรานะครับแต่สิ่งสำคัญคือระยะต้นอ่าไม่ใช่ระยะต้นสิ่งสำคัญคือปลายทางว่าผมเนี่ยจะสามารถเอาเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ในการสวนเทรนได้หรือเปล่าผมจะสามารถเอาตัวรอดหรือสามารถจากการที่โดนลากห้าไม้เนี่ยกลับมาทำกำไรหรือว่ากลับมาเป็นหาไม้ที่ดีที่สุดได้หรือเปล่าอันนั้นคือประเด็นผมจะเทรดยังไงจะตีลังกาเทรดจะตะแคงจะใช้ท่าเฮลิคอปเตอร์ท่ามงท่าหมามันก็เรื่องของผมแต่ผลสุดท้ายเนี่ยคือปลายทางเข้าใจไหมนะครับอ่าคือปลายทางว่าเราเนี่ยจะอยู่รอดได้หรือเปล่าแค่นั้นเองการเทรดแม่งมีแค่นี้แหละไม่สนใจหรอกคุณจะทำกำไรมากี่เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าสุดท้ายเนี่ยคุณกลับมาติดลบเหมือนเดิมหรือว่าคุณแตกมันก็ไร้ค่าผมเป็นมาแล้วเข้าใจไหมในจังหวะที่ผมทำกำไรจาก สามพัน ไป หนึ่งแสน เข้าใจไหมก็คือมันไม่เห็นมันไม่มันไร้ค่าไงเข้าใจไหมมันไร้ค่าจากการที่ต่อให้คุณจะปั้นจากหนึ่งบาทไปหนึ่งล้านสุดท้ายกลับมาแตกมันก็ไร้ค่าแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่คุณสามารถยืนอยู่ในตลาดนี้ได้นานที่สุด อันนั้นคือสิ่งสำคัญที่สุดโอเคไหมครับนี่แหละคือหัวใจของมันนะครับตอนนี้มาจิ้นตามอาจารย์แล้วครับเล่นทั้ง buy ทั้ง sell ได้สองอ่าเห็นไหมนะครับ ตอนนี้มาเล่นตามอาจารย์แล้วครับเล่นทั้ง buy ทั้ง sell ใช่นะครับแต่เราก็ต้องมีแผนคือแผนสมมุติเอ้ยเราคาดการณ์ไอ้เฮียแม่งขึ้นแน่มีโอกาสขึ้นนะครับคุณก็ต้องดูขึ้นอ่ะขึ้นกูมี buy นะครับแต่คุณก็อย่าไปชะล่าใจขึ้นไม่ใช่ว่ามึง buy อย่างเดียวกู buy อย่างเดียว buy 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 ไม่ได้ นะครับถามว่าทำไมมันไม่ได้เพราะสุดท้ายเนี่ยกราฟเนี่ยมันจะสวนทางกับความคิดเราและแผนการเราเสมอ คุณเข้าใจไหมสุดท้ายเนี่ยกราฟเนี่ยมันจะสวนทางกับความคิดเราและแผนการเราเสมอ ต่อให้คุณจะคิดว่าต่อให้คุณจะดูกราฟโคตรพ่อโคตรเหม่งโคตรพ่อโคตรแม่เก่งเลยแต่สุดท้ายเนี่ยกราฟเนี่ยมันจะสวนทางกับความคิดเราเสมอในระยะยาวเข้าใจไหมนะครับอ่ะคุณคุณบอกว่ามันจะขึ้นโอเคมันอาจจะขึ้นในระยะสั้นแต่สุดท้ายเนี่ยกราฟเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นตลอดหรอกเข้าใจไหมมันก็ต้องมีย่อนั่นแหละไอ้จังหวะนั้นแหละที่คุณ แต่คุณดูก่อนเนี่ยสมมติเทรนเนี่ยมันเป็นขาขึ้นโอเคคุณมองว่ามันขึ้นคุณ buy buy แต่คุณอย่าลืม sell ด้วยแต่การ sell ของคุณสุดท้ายคุณต้องมีไม้ buy คุมผมเลยสอนการเล่น hedging อ่ะเข้าใจไหมสมมติเทรนเป็นขาขึ้นคุณมี buy ห้าไม้คุณ sell ไปสองไม้ยังไงคุณก็ไม่เจ๊ง เข้าใจไหมสุดท้ายเนี่ยเวลาคุณสวนเทรนคุณมีไม้ sell ลงมาเนี่ยคุณมีไม้ buy คุณสุดท้ายคุณมีไม้ buy เอาไว้แก้ปัญหาคุณจะเก็บไว้หนึ่งไม้เสมอเอาไว้เป็นไม้พระเอกแล้วไม้ที่สองไม้ที่สามเอาไว้แก้ผมผมเคยบอกเสมอว่าการที่เราออกไม้ buy หรือว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่มันเยอะสมมุติเนี่ยผมมีไม้ sell ข้างบนสามสี่ไม้เข้าใจไหมสามไม้อะถ้าสมมุติผมพลาดผมจะเอาไม้ sell มา cut ได้ผมมีไม้ buy ข้างล่างถ้าผมพลาดผมก็ยังเอามา cut ได้ถ้าถามว่าอ้าวแล้วมึงออกไม้มาทั้งหมดแล้วมึงเอามา cut แล้วมึงเอาไม้ที่ไหนไว้ทำกำไรกูมีไม้ข้างล่างไงกูไม่ได้มา cut ทั้งหมดเข้าใจไหมมันจะมีหนึ่งไม้เสมอที่ไว้ทำกำไรแล้วการ cut ของคุณเนี่ยมันไม่ได้ cut แล้วแบบเจ้าเลยสมมติได้กำไรยี่สิบเหรียญสมมตินะได้กำไรยี่สิบเหรียญติดลบสิบห้าเหรียญเอามา cut กันสุดท้ายได้กำไรไหมก็ได้มึงได้กำไรห้าเหรียญไงมันอาจจะน้อยแต่พอร์ตมึงไม่โดนลากไงเข้าใจไหม นะครับอันนี้แหละคือวิธีแก้ปัญหาหรือว่าคุณต้องอย่าลืมว่าไม้ที่คุณออกไปเนี่ยมันไม่ใช่เป็นไม้ทำกำไรเสมอ มันเป็นไม้ที่ เอาไว้แก้ปัญหาด้วยเข้าใจไหมอย่าไปคาดหวังกับกำไรอย่างเดียวออกหนึ่งออกสองออกสามออกสี่ไม่ใช่ว่ามึงจ้องแต่จะเอากำไรเอาเอากำไรแต่การคิดแต่กำไรแม่งไม่ผิดหรอกเข้าใจไหมพอพวกคุณเข้ามาเทรดเนี่ยผมเข้ามาเทรดทุกคนเข้ามาเทรดแม่งหวังจะกำไรกันอยู่แล้วนะหวังจะขับเบนซ์หวังจะขับแลมโบมโนกันไปทุกคนแหละผมก็มโนหวังจะซื้อบ้านหลังละสิบล้านเอ้ยเห็นโค้ชท่านนี้โหยเฮียแม่งรวยจัดเลยเว้ยเทรดได้วันละห้าสิบล้านร้อยล้านซื้อแลมโบซื้อบ้านคุณก็อยากมโนไปเหมือนเขาถูกต้องไหมแต่คุณต้องคิดถึงความเป็นจริงด้วย นะครับคิดถึงความเป็นจริงด้วยนะครับว่าให้มองภาพความเป็นจริงอ่ะผมผมพูดได้แค่นี้แล้วกันให้มองภาพความเป็นจริงอ่ะถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้แต่คุณต้องมองภาพภาพความเป็นจริงด้วยว่าเฮ้ย ทำไมเขาถึงต้องทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมนะครับขี้เกียจไปพูดเยอะอันนี้พูดเปรียบเทียบให้ฟังทุกคนมีความฝันทุกคนมีมีสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้เออมึงขวัญมึงฝันไปว่าเอ้ยกูอยากเทรดแล้วกูอยากไปบินนอกอวกาศมึงจะฝันอะไรก็เรื่องของมึงเข้าใจไหมเอ้ยกูอยากได้เรือยอชต์อยากได้แลมโบอันนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่แต่ปลายทางเนี่ยคุณคุณให้เขาเรียกว่าอะไรที่ผมที่ผมกำลังจะพูดเปรียบเทียบคือคุณให้เวลากับมันหรือยังโอ้ยมึงเข้าตลาดมาอยู่แค่สองเดือนมึงฝันแล้วมึงจะกำไรวันละสี่วันละห้าร้อยเปอร์เซ็นต์วันละพันเปอร์เซ็นต์เฮ้ยอะไรวะมึงเข้าตลาดมาสองเดือนมึงเอากำไรวันละร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปไม่ได้ก็ได้ไหมถามว่าในวงการนี้มันมีคนประสบความสำเร็จไหมมันมีอยู่แล้ว นะครับทุกวงการแหละมันมันมีคนประสบความสำเร็จอยู่แล้ว นะครับแล้วมันก็มีคนที่เจ๊งอยู่แล้วแล้วคนที่เจ๊งเนี่ยจะเยอะกว่าคนประสบความสำเร็จเสมอยกตัวอย่างอ่ะง่ายๆเลยที่เป็นประเด็นบิตคอยน์เนี่ย ทำไมลุงอสังหาเนี่ยเขาถึงโพสต์แสะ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 ใช่ไหมแสะนะครับว่าเอ้ยระวังเมาระวังเจ๊งก็คือเข้าใจไหมคนประสบความสำเร็จในบิตคอยถามว่ามันมีไหมมันมี แต่คนที่เจ๊งกับบิตคอยเนี่ยมันมีไหมมันมีเยอะกว่าคุณเข้าใจไหมอ่ะคนประสบความสำเร็จในตลาดหุ้นไทยมันมีไหมก็มีแต่คนที่เจ๊งในตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันมีเยอะกว่าผมที่ผมพูดจะเปรียบเทียบคือทุกวงการคนที่ประสบความสำเร็จแม่งเยอะกว่าคนที่ไอ้นี่เสมอเอ้ยไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จ มันน้อยกว่าคนที่ อ่าเจ๊งเสมอคนที่เจ๊งจะเยอะกว่าทุกวงการ เข้าใจไหมครับมันก็เหมือนอาเซียนพระเหมือนกัน คนที่ประสบความสำเร็จในวงการเซียนพระ มีไม่กี่คนนับคนได้นะครับเข้าใจไหมแต่คนที่เจ๊งมันก็มีนะครับที่ผมพูดเนี่ยทุกวงการเนี่ยมันมีทั้งคนเจ๊งแล้วก็คนรวยเข้าใจไหมครับ จะมาจะมาพูดว่าเอ้ยเดี๋ยวก็เจ๊งคือมันมีทั้งเจ๊งแล้วก็รวยมันไม่มีใครทุกคนมันเจ๊งตลอดหรอกเข้าใจไหมอ่ะสมมติคนเล่นอ่ะสมมติเนี่ยอ่ะคุณเทรดทองคำเนี่ยคุณเทรดทองคำหนึ่งล้านคน คุณคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องมีคนได้กำไรอยู่แล้วอ่ะสองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ มันก็มีคนได้กำไรไงแต่ที่เหลือเนี่ยก็เจ๊งเข้าใจไหมทุกวงการมันมีทั้งคนได้คนเสียแล้วเขาจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายอ่ะเข้าใจไหมมันก็ต้องมีคนเสีย นะครับ